นอนไม่ได้นอน
วันนี้มาเอาบุญ
นะครับ ลองเอาไปเบิ่งดูอีแม่ลองไปงมเบิ่งดู
กฐิน วัดหาดโนนยาว
อีพอเราปฏิว่าป้าก็คือผู้ดีผู้งามขึ้นแต่เขาเราสิว่าได้ว่าเด้
โนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ตำบลโคกใหญ่
บูชาผ้าไตรจ้าคุณพ่อ
อีแม่ไปเอาพุ่นเด้อพุ่นทางกองบริการพุ่น
เอ้า คุณแม่น้องแสดงก็มาแล้วบัดนี้
พุ่นไปแลกน้ำ
เดี๋ยว
น้ำต้นเงินก็ได้อีแม่ หรือแลกอยู่นี่ก็ได้ตัวนี้
อันนี้สอยดาว
เออแลกอยู่นี่ล่ะ เออ เอาอยู่นี่ก็ได้อีแม่ เอาไปเฮ็ดบุญต่อก็ได้อีแม่ ห้าลูกห้าหลานเฮาอยู่บ้านเฮา
โอ้คุณพ่อเนาะโอ้สวัสดีจ้าคุณพ่อฮะคุณพ่อบ่ โอ้บูชาผ้าไตรคุณพ่อ
โอ้รางวัลรางวัลใหญ่ยังอยู่เด้อ
ไปเท่าไรก็ได้ตามศรัทธาเรียกเอาเลยจ้ะ
ครับผม <laughs>
รางวัลใหญ่ของเฮายังอยู่
มันสีบุญเรืองบ่บ่เป็นสีบุญเรืองหมดแต่ละลานเป็นสีบุญเรืองหนังสือสีบุญเรืองของแสดงเนาะ
ครับฉลากของเฮาสอยดาวนะครับ
แม่น เท่าไรก็ไม่ไม่
ห้าสิบบาท
ไม่ไม่
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกับทางพระอาจารย์
ไม่ จ้าหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ทางพระคุณเจ้าเด้อนะครับอีพ่ออีแม่เฮากะได้ของติดไม้ติดมือไป ผู้โชคดีแน่กะมีรางวัลให้ นะครับผู้ ผู้โชคดีหน่อยก็ได้ น้ำหวานจากทางพระอาจารย์เฮา
ข้างหลังที่เป็นโรงทาน
เพิ่นว่ากินแล้วนะครับอยู่ดีมีแห้งอิ่มนะครับไปฝากลูกฝากเต้าเฮาฝากลูกฝากหลานเฮา โอกาสเรียนเชิญพญาแม่ยาเฮานะครับ ฉลากเฮายังหลาย นะครับรางวัลเฮาก็ยังหลายมีทุกรางวัล ตับปุ๊บก็ต้องย่านว่าบ่ได้รางวัล นะครับกราบเรียนเชิญเด้อ ขวดน้ำกับน้ำซ่า อืม น้ำซ่า ใส่น้ำซ่ามาให้แม่เฮา เออเอาใส่ถุงแพ็คไป อืม เออผู้บ่าวเฒ่านั่น ซอยเด้อซอย อืมเอาใส่แพ็คไว้ค่ะอีพ่ออีแม่เฮา ครับกราบเรียนเชิญอีพ่ออีแม่เฮาเด้อซอยดาวเฮานะครับสาธุแล้วทำให้แม่เฮาได้ได้ฮอดหมอน
อ้าวหลวงพ่อ
ได้ฮอดน้ำ
ครับ
พูดน่ะได้ฮอดผงผงซักผ้า
อ้าว
น่ะนี่แม่เราว่าโอ้ยกลุ่มกลุ่มน้องของใส่
ของ ของพ่อจีเนี่ย อ๋อสาธุสาธุ
ครับสาธุน้ำมันแม่เฮา
<laughs> เออดีแล้ว
ตรงเอาเด้อแม่บัดนี้วาสนาท่านำคง จะได้อย่างน้
ตอนแห่ตอนแห่
ให้มันสวยอย่างน้อยก่อน มันทันได้ฮ้อน
เอาเบิ่งดู เออพี่วัด จักรยาน
<laughs> อืม
ผัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แม่อยากได้จักรยานสิ
มามา
เออที่พาอีพอไปปั่น
มา
เลาะ
สี่
ส้มฟิวของอีพออีพอเรามีแล้ว
เออ
ไปตั้งแต่ของอีแม่
เออ เออ อันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
ได้อย่างน้อยแม่
ครับบางงานผมไล่มาจากหนองแจ
เออ
ไปหิน
เออ
โน่นสังมาฮอด
คือจะได้จับไม่ล่ะเป็นไงมันบ่มี
บางอาทิตย์บางงาน
เออ
เบอร์บ่ เออเอาให้แม่เขาจับไม่บ่เป็นหยัง
บรรยากาศพอดีเลย
เนาะ
จับอีกอีแม่อีกอันหนึ่ง
ช่วงช่วงเพิ่นแห่ก็อยู่พอดี
แม่นพอ
เจ้าจะอยากได้หลายหุ่นเจ้าดีแล้วเอาให้แม่เขาไปปั่นออกกำลังกาย้
เขาเจ้าอั่น สันง่ายไปนี่ โอ
ได้อย่างน้อปะนี่เนาะ
อันว่านี่ผมจะบ่รู้จัก
เว้ยพระอาจารย์เอาแล้วเด้จังมาแล้ว
โอ้ได้กระติกน้ำกับหมอนนี่แม่
<laughs>
สาธุสาธุน้ำ
โอ้เรา
เอาไปไว้
เห็นน้ำ
เอาไปใส่น้ำอุ่นให้พอเขา
เออ
โอ้มันเดือดเบิดสองสวยแล้ว
เอออีแม่ว่าเปียวผัดลมมาสั่นว่า
เออ
มาบาเนี่ยผัดลมเนี่ย ได้บ่ได้กับฮู้กันมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวยางรอกันบ่ เออสาธุ
ไม่หนีบโป่ง โอ้ยเป็นไงเนาะไม่หนีบโป่งเนาะ
แล้วคุณแม่สวัสดีจ้า
นี่ไม่หนีบโป่ง
สวัสดีจ้า
เข้ามาเด้อ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ฮอดเมื่อวานนี่
ครับ
บุญกฐินแล้วก็เลยมา
หมายเหตุการเกณฑ์
อ๋อ มาแต่พุ่นบ่อุดรมาอยู่ไสอาจารย์แม่นอยู่ไส
มาแต่ เมืองเลย
โอ้ครับ
อยู่หลายหม่องช่วงนี้อยู่หลาย
นี่สิไม่หนีบ
ครับครับ
หม่องซะเหลือเกิน
โป่ง ถูกโอ้ยแม่นี่แหละพ่อดีละเอาไปเหตุการเป็นง่าย
ทิมซื้อไว้ซุหม่องเนาะ
ครับครับ
หนีพอห่อ
ดีแล้ว
ขอบขอบคุณขอบคุณ
จาน
เฮ็ดบุญ
อีพ่ออีแม่ให้หลายๆ
นึงแห่งบอกไปอยู่นำ
ไผก่อน
เด้อ
จานนึง
ขอให้ได้เป็น
โอ้อาจารย์ดึงเราอยู่ไส
กุศลผลบุญ
อยู่บ้าน
นะครับ
ไปรับปากยายไว้ว่าสิกลับไปอยู่นำจักพรรษาบ่นะ
เฮ็ดบุญแล้ว นะครับผ่านที่ตา
ครับ
สิยายได้ไปเล่นน้ำเล่าอยู่
เพื่อสายโดย
เราอยู่สำนักสงฆ์อยู่
เอาเลยครับ
เราเราอยู่บ้านใด
หัวหน้า บ้านสร้าง
เอาดีๆ
โอ้ ครับครับ
ทุ่งฝน
เอออธิษฐานดู
อยู่คนละวัดกับพ่อผู้อ้ายเรา
รางวัลใหญ่อยู่หม่องทางไหนเนาะรางวัล
พ่อ
ครับ
ใหญ่อยู่
ผู้อ้ายเราอยู่วัดบ้าน
โอ้
เราอยู่วัดป่า
บวชทั้งพี่ทั้งน้อง
ไหนเนาะสิได้รางวัลใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยบวชทั้งพี่ทั้งน้องเนาะผู้อ้ายก็พรรษาสิบสี่แล้วเนาะจังได้กลับบ้านเนาะ
ออกมาแล้วได้หยังล่ะ
ตอนนี้ก็ เท่าใดแล้ว
น้ำชาโอ้ยกินละอิ่ม
ยี่สิบกว่าสิบสาม
หวานเย็นชื่นใจ
ครับ
ผู้น้องก็สิบสี่เนาะจังได้กลับบ้านคือกันกับ
ได้สองอันเลย
ครับ
อ้ายเนาะ
ตู้เย็นสิมีหม่องจับบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
คือบวชแล้วบ่ได้กลับบ้านจักเที่ยไป
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าไปบวชอยู่อุบลหมดแหม
ครับ
มีตู้เย็นมีหมอนสองล่าง
เจ้าอยู่นำอุปัชฌาย์กี่ปีก็ห้าปีอยู่แล้วจังได้ออกมา อาจารย์นี่ก็ยังบวชเนี่ยตั้งสองปี
มีมีบ้านเด้อ
ดูแล
พุ่นเนาะจังได้
เอา
กันอยู่ดี
บวชพระ
เอาไว้ที่สูงน้ำ
แม่ บูชาปลาใสแล้วอยู่ดีแห้ง
จับออกก่อนก็ได้
แข็งแรงร่ำรวย เอาเรียกไปเลยจ้ะ
โอ้หลายอยู่เด้ของรางวัลโอ้ยน้องตาล่ามาได้ตั้งแต่ตา เออป้าจ๋าว่ากินแล้วอิ่ม
โอ้ยแนวใดเดี๋ยวนี้ โอ้ยนี่แปลว่าจั่งใด
อิ่มบุญนำ
<laughs> ติ
เอาไปฝากลูกฝากหลานเฮา อย่าให้ผู้เฒ่ากินหลายเด้อ
ไปเพิ่มค่ะคุณแม่
ผู้เฒ่ากินหลายบ่ได้เด้ เบาหวานที่
ค่ะคุณแม่จ้า
ค่ะโอ้ยเอาเนื้อนาบุญมาให้แม่เฮาจิบเด้อแม่ ไปให้ไปหน้าอัดตู้เย็นไว้ปาดมาเลย
จ้าบูชาผ้าไตรทั้งพี่ค่ะ
หิวจนกอง
เชิญค่ะเด้
ที่แม่เด้อพี่เด้อไปไว้ทำบูชาเด้อแม่เด้อ
อ แล้วแต่ศรัทธาจ้า
ครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์เฮ็ดเป็นพิเศษอันนี้ก็เอาไปเสี่ยงโชคดิ นี่เอาไปให้หลานจุดให้เด้อที่มีนี่แนวจุดนี่
ผ้าไตรแน่น้ำกัน
เออมองหันละ
เลือกเอาเลยค่ะคุณแม่
เอาแม่อีแม่เอาสีไหนอีแม่อยากได้สีไหนเอาเลย
ทำบุญแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้
สาธุ
อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีสุขภาพแข็งแรงสุขๆมันๆ
สาธุสาธุ โอ้ยคนอ่ะเห็นบ่อีแม่เฮา
ถึงวันวันที่หนึ่งกันน้ำกันทุกคนเด้อค่ะคุณแม่เด้
ผ่าไตก็ได้ อืม
อ
ก็สิมาเฮ็ดบุญนำพระอาจารย์อีก
จ้า
น่าจังซั่นแล้วได้แนวไปใส่น้ำอุ่นได้อีแม่บัดนี้ เอาไว้ทาไปไว้ข้างทางย่ำอยากจิบนะครับดีกว่าน้ำเย็น นะนี่พอวิดปลาปลาเหลืองเฮา เป็นไงน้อเนาะโชคดีบ่น้อ ได้ยังล่ะโอ้ นี่แล้วเนี่ยมักไหม
เห็นรถจอดอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ผมเลยผ่านมาก่อนเลย
กินแล้วชื่นใจเฮ้ยตั้งแต่แล้วได้กระตาไปใส่แล้ววันนี้เท่าแก่ป่า
ครับหลวงพ่อครับ
โอ้ มาเด้อพ่อแม่เฮาบัดนี้ เออ ลอยนึงได้ของติดไม้ติดมือไปนะครับคุ้มค่า
ค่ะ
เอาดีๆแม่ อืมเอาดีๆเบิ่งดู ลูกเต้าก็อยากเห็นคือกันล่ะเอ้า เออ รางวัลสีใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นจังไดมันมีดีบ่เดี๋ยวนี้
มาเด้อค่ะเด้อมาทางพี่เด้อบูชาผ้าไตรทำบุญบูชาผ้าไตรน้ำกันเด้อค่ะ
เออ บ่แม่นคนเดียวมาตัวซื่อๆบ่ พอมันหอยโชดติ
บอสวัสดีค่ะพี่น้องบ้านโคกใหญ่ตัว
ลองออกว่าไงนะ ศูนย์เจ็ดสองเนี่ยไหม
เฮ็ดบุญร่วมทานแล้วก็มาเฮ็ดบุญ
นั่นแหละโอ้ย
กำลังสิจุดโคมลม
ก็ธรรมดาเลยเนี่ยถังน้ำ ถังน้ำสีแดง โอ้กูถัง
จ้า สาธ
มาทั้งแต่แล้วเอาไว้ทาไป
ุ เอาเลยจ้า
ไปหดผักหดมี
ผ้าไตร
น้ำชาที
ไตรใกล้เบิดเลยเด้อค่ะเด้
โอ้กระติกน้ำ
อ
ติกน้ำกับท่านนายกไว้ทาไปใส่น้ำอุ่น
เอาเปล่าๆเด้อ ใกล้แล้วจ้าใกล้เบิดแล้วมาบูชาผ้าไตร
ชา
ค่ะ
นั่นแหละชาก็ได้
โอ้สวย ไตรนี่สวยเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อท่านนายกนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผม
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกใหญ่
เคแปดเควเนี่ย
รับใช้พี่น้องเขาแล้วกันเขาเฮ็
อ๋อโดนแล้วครับ
ผม
ดบุญ
ครับโดนเตือนผมก็มากันผมจะไม่
นะครับ
อันนี้ขึ้นก่อน
ประเดิมเล่นวะอันนี้สูตรโบราณครับสูตรเก่าสูตรใหม่เขาเนี่ยเขาเพิ่งแกงแกงแกงขึ้นรถ
อ๋อ ครับผม
เอาถือว่าเขาเฮ็ดบุญเด้
แต่อันนี้ได้
อ
อันนี้สูงสิบสองเมตร
ที่แม่เขาก็ได้
อ๋อ
แฟนสาว
เอาผู้ใดเฮ็ด
กับให้ได้พลากุศลผลบุญหลายๆ
เขาเจ้า
เที่ยว
คนคนบ้านเฮานี่บ่
บ่ครับทีมงานเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ทีมงานอำเภอทางอำเภออื่น
อืม
ป้าดอีแม่เออ กินแล้วอิ่ม กินแล้วนอนหลับฝันดีอีแม่อีแม่เจ้าเจ้าจะลืมนั่นนี่เด้อนี่เป็นผ้าย่างเด้อ
บ่ติดกาวก็อย่าเอาแล็กซี่ติด
อันนี้เป็นผ้าย่างจากทางพระอาจารย์เฮา
ตามกำลังศรัทธาคือเก่าล่ะจ้า อ่า
พิธีจุดโคมลม
เออถ้าตรงนี้เป็นยังไงดอกมันคือมีแต่ท่าแต่เดี๋ยวนี้
สาธุ
เออพัดลมก็เป็นคนมีผ้าห่มนะ
แข็งแรงร่ำรวยเด้
ซุ่มนี่ไหม
อคุณแม่นายกเฮา ตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่
เสียเพิ่งไปเบิ่งเสียเพิ่งเพิ่น
มาเด้ออีแม่เฮาเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะครับ ซอยดาว
เอาเรียก
ห้าสิบบาทอีแม่
เอาสวยๆคือเจ้าของบ่จ้าคุณแม่นายก
ห้าดวงดีอีแม่ได้ปั่นจักรยานเมื่อบ้าน โอ้ยกางเกงแม่ส่งนักมวยนี่แม่
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ที่บอกท่านนี่มีผู้ใดเอาออกไปเนาะเนาะ
เรียกเอาเลยค่ะเรียกเอาเลยเด้อเรียกเอาเลยเรียกเอาเลยจ้าเรียกเอาเลย
ครับกา
ทำบุญแล้วให้อยู่ดีไม่แห้งแข็งแรงร่ำรวยเด้
หลังจากที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดบุญแล้วอย่าลืมไป
อนะคะ ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเด้
กินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
อ ค่ะ
ลงทานเฮาก็หลายหลาย
ผู้ใดมาก่อนได้สวยก่อนเด้อค่ะ
นะครับมาใหม่ก็ต้องพิจารณาแล้วก็หลายๆเนาะครับหลายๆลงทานเฮา
ย่านได้เลือกก่อน สิได้แง่สวยๆงามคือเจ้าของเด้อค่ะ
ผมก็บ่มีข้อมูลเนาะครับ
สาธุ
ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อทางลงทานก็ได้
เรียกเอาเลยค่ะคุณพ่อเรียกเอาเลยค่ะ
นะครับนั่นเข้ามาอีกแล้ว ลงทานเฮา
ค่ะ
เจ้าระวังมันต้นไม้ดูเด้อ เออ ระวังต้นไม้ดูนำ
อืม เอาเลขมาแล้วบ่
ผม
ได้หยังเนา
บูชาผ้าไตร
อยู่
ะ
ทำบุญเด้อค่ะเด้
เลยบ่ทันมาแล้วของผมมันมาจากกรุงเทพ
อคุณแม่ ค่ะทำบุญบูชาผ้าไตร
ครับ ทางอีแม่แพทย์ได้ฮอดน้ำหวาน
ท่านนั้นบางสุพุ่งมืออื่น
แต่แล้วได้ฮอดหมอน หนึ่งร้อยบาทได้บุญน้ำอีกได้กุศลผลบุญพร้อมสองสองสอง
ของพุทธคำนะคะ อ๋อบ่แม่นบ่แม่นแล้วว่า
เสื้อผ้าไอ้แม่ เอาส่งนักมวยไว้แม่ เอาไปคุยพอตั้งแต่เงี้ย นุ่งเขาไปพอแล้วย่านมาได้น่ะ
อ่า
ออกจากวัดบ่ได้สูมื้อนี้ เวลามองซื้ออยู่
เออเอามาให้แม่
แล้วสาธ
อืม
ุ
เออเอาไปให้ลูกหลานเฮานุ่งให้แม่เฮา
เดี๋ยวเลยจ้า
เสื้อ เสื้อใหม่ๆ เสือดีๆเอาอันไม่แขวนดอกให้แม่เฮาแน่
ผู้ใดมาก่อนได้ผ่าไตใหม่สวยๆเด้อค่ะเด้อ เรียกเอาจ้า อ่ะ
ต้องเอาร่มเขาหลายๆ
ค่ะอยู่ในศาลาเฮานะคะก็ยังมี
ครับ กองบุญเฮาห้าสิบบาท
หลวงพ่อ
ห้าดวงดีโชคดี
ทองคำนะคะ แต่เชิญเด้อค่ะพี่น้อง
เออมัน
มาตะบ้านไกลบ้านไกลก็
พระอาจารย์มอดมัน
เชิญขึ้นไปกราบไปไหว้เด้
ดับมันซื่อดอก
เอาเอาบ่เอามาบ่ครับ
อค่ะเด้ออยู่ศาลาใหญ่นะคะ
ปัทราชบ่เอามาบ่
หลวงพ่อทองคำเฮานะ
เอามา
ปล่อยยามไหนครับ
คะ เพื่อเฮากราบเฮาไหว้แล้วเฮาจะได้
ให้เพิ่นปล่อยก่อน
ผมว่าเอามาเนี่ยปล่อยก่อนนะ
สมหวังเฮาจะได้มีความสุขความเจริญนะคะ
ปล่อยก่อนเลยแล้วนี่ขึ้นก่อนเลย
เพิ่นมีแก้วสารพัดหนึ่งอยู่ใน
แม่ว่าเอาร่มเขาเตรียมเอาเขาเพิ่งแกงกัน
อยู่ในองค์เพิ่นนะคะ
มาเด้อ
ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
แต่เชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาขึ้นไปกราบไปไหว้เด้
อีแม่เฮาก็ได้ ตลาดเฮา นะครับเหลือบ่หลาย
อนะคะ
นะครับมีตั้งแต่รางวัล
เพื่อเฮาถือรางวัลที่
จานสำรองมา
ใหญ่ๆ
หนึ่งเฮาก็ขอเอานะคะ
เห็นไหมครับเอาฮอดอันเขาฮอดยางรถผมใส่
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืม
บ่ขึ้น
ขึ้นบ่
ขโมยมันติด
วัดชุมชนสามัคคีบ้านโนนยาวเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
ขึ้นไปกราบไปไหว้เพื่อมีดวง
มาอีแม่มามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน
เดินทางร่วมกันนะคะ
มาสอยดาวเบิ่งดูอีแม่สิได้อีหยังเมื่อบ้านเนาะเนาะ
แล้วเขาโฆษณามายังไงจ๊ะสังฆทานยี่สิบกล่อง
สิกลับติอีแม่
นี่เราโฆษณา
ครับอยู่แห่ก่อนเด้อ แห่ผ้าไตรแห่ต้นเงินน้ำลูกน้ำหลานก่อนจะค่อยเมื่อ
เดี๋ยวอยู่บ่ห้องมันตั้งขึ้นเพราะว่ามันจะล่มเต็มเมี่ยมหัวได้นี่
ค่ะ
มันจะตั้งมันจะเอาอยู่ว่ามันตั้งขึ้นแล้ว
คุณแม่คุณแม่เขามามาทางพี่เด้อค่ะ
เขาก็ลากไปพุ่นแล้ว
อย่างมันล่มลงมา
มาบูชาผ้าไตรแล้วค่ะ
เสื้อ เสื้ออีหยัง
เสียเปรียบหมู่เด้ว่าไม่ผ้าไตรถือ
ซุมื้อนี่มันต้องลูกเต๋าได้แล้วมันจั่งบ่ได้เปลืองควัน เปิดพัดลมเต็มแล้วก็ไล่ออกซิเจน
มาตั้งใจมา
เออพ่อใหญ่หน่อง
ออกเทื่อเดียวเลย
ทำบุญแล้วอย่า
เพิ่นได้
เขาเจ้าคือบ่เป่า
กลับบ้านมือเปล่า
เดี๋ยวจะมาโซ่
ลมให้มันเต็มกันหมดเนาะ
เด้อค่ะเฮาต้องได้บุญกลับบ้าน
อยู่อาจารย์เราเอามาอยู่
เออ
นำนะคะ
แต่
เอาไปให้พ่อใหญ่หน่องเพิ่น
เอาเราเอามาน้ำยู
เดี๋ยวเอา
เอา
นี่จุดนี้
มาอยู่
มาอยู่
แล้วกันเดี๋ยวเราอย่ามาโซ่เนี่ย คนละตำรับครับ
คนละตลับ <laughs> คนละสูตร
ไปแล้วไปแล้วกรรมการระวังนะ
เอาตกเบิ่งดูลูกละ เออ
หงายลงสาไหม <laughs> ถึกลมถึกลมอันนี้ดันไหมหงายลงสาไหม
ยาวชาเย็นนะ มันล้วนอยู่
<laughs>
เห็นก็สิเอาตัวก็เห็นตัว
กราบเรียนเชิญที่ปล่อยแม่เฮาเด้อกินข้าวกินปลาแล้วมาจับ
ชาเย็นก็มีผ้ายันอยู่ดอก
ซอยดาวน้ำลูกน้ำหลาน นะครับ บ่ต้องเกิดที่ยังหลายนะครับทางพระอาจารย์เฮา
เฮ้ย มันขาดเด่นน่ะ
ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนะครับ เงินแต่ละบาทจากพ่อจากแม่เฮาจากพี่จากน้อง ที่ได้ร่วมทำบุญมื้อนี้ เหลือจากค่าใช้จ่ายแล้ว บ่ได้ไปไสปล่อยแม่เฮา สี่เฮ็ดโดมให้ทางพระอาจารย์เฮานะครับ ทุกมื้อนี้นะครับบาทเดียวกับบ่ข้างอันสะนะครับบ่ข้างถงของพระอาจารย์ แต่มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ จากบุญของพ่อของแม่เฮาของพี่ของน้องเฮา นะครับ หมด ทุกบาททุกสตางค์ แต่ตั้งแต่บัญชีในธนาคาร ของชุมชนของวัดนะครับบ่มี นะครับย้อนหยัง บ่มีฮอดเงินจ้างสงฆ์ บ่มีฮอดเงินสี่ค่าไฟค่าเงินเดือน ย้อนว่าอยากเฮ็ดอยากสร้าง
จังว่า
อยากให้ มี
โอ้ลมมาตีแล้วบัดนี้
สิ่งที่มันจำเป็นที่สิใช้
ควบคุมยากขึ้นแล้วมันใหญ่
ในศาสนานะครับ เนาะ มาเฮ็ดบุญซอยลูกซอยหลานซอยสร้างพระอาจารย์
สาธุ
นะครับ
จ้ะ
ก็ให้พ่อแม่เฮานี่ได้เป็น
เอาไปถือแห่น้ำเพลินเนาะคุณแม่ตลาดเนาะ
กุศลผลบุญ
บ้านโน้นต้องเปียเฮานะคะก็ได้มาบูชาผ้าไตรนะคะสาธุเด้อขอให้โชคๆมันๆให้อยู่ดีมีแห้งให้เจริญ
ได้อย่างนี้แม่ ลงสีไหน
ล่ม
ป้าเจ้าก็ได้เสียรายงามแต่พอผู้ใหญ่
เริ่มเข้าแล้ว
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลาย้เด้อท่านร่องสุเทพนะคะ
โอ ไปลงเนี้ยมาขึ้นได้
ต่อยอดนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณฟังพระอาจารย์
จุดยากมันล่ม
นี่มีครับมีถุงอยู่เอาถุงเอาถุงใส่ให้อ้ายเฮา
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้ อมาบูชาผ้าไตรทำบุญบูชาผ้าไตรค่ะแต่แต่ศรัทธาเด้อค่ะ
ใส่ให้พ่อผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่พอได้น้ำสิ
ค่ะ
หลวงตาเฮาทางพระอาจารย์ได้ เป็นผ้าผ้าเข้ามาโอ้ยลายงามเอาไปไว้ทาฝากโยมพ่อโยมแม่
โอ้
มาเด้อแม่มาเฮ็ดบุญนำกันได้ของติดไม้ติดมือไปนำอยากได้ถุง อยากได้ถุงมาบอกลูกบอกเต้า ได้ยังอ่ะแม่ดีท่าปะนี่ สองศูนย์ สองศูนย์อยู่ใส่หน้านั่นนั่นนั่นไอ้โอ้ศูนย์สองต้น ศูนย์เจ็ดสอง แม่นี่หลีวะนี่อ๋อ ป้าดเจ้าได้ซ่าเย็นตัวนี้ไหม ครับครับเอาเอาใส่ถุงให้พอเฮาไอ้
อ่าขอขอบคุณขอบคุณผอนะคะ
โอ้เป็นตาเท่แต่นงเข้าไปไหม
ผอเพนพัช ชลาวดีโอ้ยขอโทษนะคะถ้าอ่านซื้อบ่ถือกระได ของดีน้อยงามนะคะ มาสวยทำบุญกฐินน้ำนะคะเออผ่าไตเบิดแล้วที่บ้านนี้ โอ้คุณแม่ได้บ่เป็นผู้สุดท้ายนะคะ
มันเป็นถุงยางมันมันขาดเร็ว
โอ้
ไฟแห้งก็บ่ได้
มาที่หลังบ่ได้เด้อบ้านนี้เด้อเบิดแล้วเด้อบ้านนี้
เป็นน้ำมันเบนซิน
เบิดแล้วค่ะ
มันล่มเบา
คุณแม่มาจากวัดใดจ้ะ
เฮ้อเฮ้อ
อีพอหมอได้อย่างน้อเนาะ
คุณแม่
เอาเอา
โอ้จ้ะ
เออท่านท่านสอเปิดให้พอเฮาเบิ่งดู ดวงสิดีบ่นี่ ขวดน้ำอยู่ไสล่ะขวดน้ำมานี่
อ่า
เอาอีแม่
อ่าขอบคุณหลายๆเด้
ครับครับบ่เป็นหยังอีแม่
อค่ะ
โอ้ขวดน้ำร้อนต้นแม่ ได้หยังอีกบ่นี่ เอาอีพอลองมึงดูเจ้า
ค่ะ
โชคให้หมานเด้
จ้าขอบคุณค่ะ
อ
ทำบุญแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะท่านผอ
ได้อย่างแน่นอนอจังใดเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยนะคะ
นี่ยังไงพอ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะเด้
น้ำชาเย็นเย็น
อ
สัมมาอรหัง
ค่ะสำหรับผู้ใดจะกราบอยากไหว้
คือที่แม่นันนี่แหละอีพอ
สิมีพระใหญ่พระทองคำนะคะอยู่ในศาลาเฮานะคะก็เชิญเด้อคุณแม่ที่ไปกราบไปไหว้ขอพรเพิ่นนะคะ
เอามาให้อีพอ น้ำชาเย็นเย็น ครับได้บุญในกุศลเด้ออีพอได้จิบน้ำเย็นเย็น น้ำ
เพื่อเพิ่นให้พรเฮานะคะเพื่อเฮาสุขเฮาหมาน
กินแล้วอยู่ดีไม่แห้งอิ่มท้อง
อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อ
ซอยย่อย
อยู่ทั้งศาลาใหญ่นะคะมีพระทองคำ
ครับได้บุญหลายๆอีพอครับผม
เฮากราบเฮาไหว้นะคะ
ลองมึงด้วยพอสีเพ่งเพ่งมึงดูมันเป็นจังใดก่อนรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันคือจังบ่ก่อน
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
เสื้อผ้าเด็ก เฮ้ยหนอ
แต่ว่าลม แห้ง ก็เลยปล่อยยาก
หมอนหนึ่งชุด เอาไปเฮ็ดบุญต่อเด้ออีแม่เอาใส่ใส่ถุงให้แม่เฮา อีแม่ว่าบออืม อืม เอาไปฝากนี่แม่ไปเฮ็ดบุญต่อ เอาเอาเอาน้ำมาให้แม่เฮาเอาน้ำมาให้แม่เฮา เอาน้ำ เออ แม่ น้ำ กับแม่ กินแล้วอิ่มกินแล้วอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ปล่อยยากปล่อยยาก
น้ำจากน้ำพระอาจารย์เฮ็ดเอง
ลมมันแห้ง
มาเด้อมาเด้อบัดนี้พ่อแม่เฮาทั้งแม่ครัว กันอยากมาซอยดาวมาเด้อป้าดรางวัลขึ้นหลายๆแท้ สิได้หยังน้อ ผ้าถุง มาเรียกเอาไล่เด้อย่ายเจ้า เออไล่ใดสีงามเสื้อ เสื้อหนึ่งตัว ที่หลานจะได้อีหยังบัดนี้คิดว่าอยากได้หยังลูกหล่ะ ออกเบิ่งดูรางวัลสีใหญ่ๆนี่แม่โอ้ยศูนย์เจ็ดสองนี่แม่ โอ้ยหล่ะเอ้ยเมื่อวานนี่ก็กรอบมื้อนี้ก็สิได้อันเก่าหั่นล่ะคิดว่าปิ่นโต ตกไหมนี่ล่ะเอาเลยเนี่ยศูนย์เจ็ดสองเนี่ยเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ บักหลากันบ่ได้จักรยาน บักหลาอย่าเศร้าจกเด้อลูกหลาเด้อ เอ้แป้งได้ให้ได้มื้อนี้คันบ่เศร้าจก ไม้ถูหลัง อืมให้แย่มึงหั่นล่ะ อืม ออกัด ได้หยัง ขวดน้ำ ครับกราบเรียนเชิญที่แม่เฮามาเสี่ยงดวงนำกันเด้อ บุญพระบุญพระวาสนาทรงหาได้รางวัลใหญ่น้ำเพิ่น เป็นจักรยานก็ได้ขี่ปั่นให้ก่อนที่แม่ เบอร์ละห้าสิบบาทครับผม มาเด้ออีแม่เฮาเบอร์ละห้าสิบบาทนะครับ มีทุกเบอร์ คันได้น้ำก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากทางพระอาจารย์เฮา เพิ่นเฮ็ดเอาเองเนี่ยนี่ ว่าจังไดเอ่ย ก็คือพวกผมแห้ง ของเยของแม่ป้าสามร้อยออกบุญ ของไอ้เปี่ยวห้าร้อยสาธุน้ำเดียว ให้ลูกให้เต้าทางคุณ
มันครึ้ม คันแดดจักหน่อยนี่สิดีเลย
กันยารัตน์ ของพ่อประสาน พ่อประสานแสนมาก ครับกับเรียนเชิญที่ปอยแม่เฮานะครับกินข้าวกินปลาแล้วนะครับถ่ายจากข้าวเด้อ ถ่าแห่ ถ่าแห่ถ่าใส่ ถ่าแห่ต้นเงินก่อนจะปล่อยเมื่อบ้านเอาบุญน้ำลูกน้ำหลานก่อน นะครับจะเปิดเมื่อบ้านเด้ออีแม่อีพ่อเฮาก็ได้นะครับมีลงท่านให้พ่ออีแม่เฮาได้กิน ทางโรงทานกับขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับขอให้เป็นกุศลผลบุญ นะครับท่านมาขอให้กลับขึ้นไปหาพ่อหาแม่เฮาหาพี่หาน้องนะครับหาครอบครัวอายุดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แบ่งแบ่งทางนี้น้องหล่ะ เออบ้านละห้าสิบบาท มาเด้อมาเฮ็ดบุญนำกัน มาเสี่ยงโชคนำกัน เฮ็ดห้าสิบบาทห้าดวงดี ห้าได้รางวัลใหญ่เมื่อบาน โอ้คนน่ะเห็นบ่ที่แม่เขาได้หอดผ้าเข้ามา ได้หอดน้ำกิน น้ำพระอาจารย์กินแล้วอิ่ม กินแล้วหวานเย็นชื่นใจนอนหลับฝันดี โอ้ยว่าจังได๋น้องโคมใหญ่เนี่ยน้องมันสิขึ้นให้บ่น้อเนาะ อ่ะมาลุ้นกับพี่แม่เฮานี่จะได้รางวัลอีหยังแน่ล่ะ อ้ากระติกน้ำยังมาใบใหญ่แท้ ได้อีหยังล่ะบัดนี้โอ้ยเพิ่นน่ะเห็นบ่เลือกเอาเลยครับ เจ้ามักสีไหนเลือกโลดเพราะบ้านเฮานี่นุ่งเข้าไปแล้วว้าเจ้าคือผู้ดีกว่าเขา
ปาดเจ้าขึ้นไวติ ห่อสังฆทานสองห่อ
เอ้ยแม่ได้ฮอดหมวกอืม ได้กินนี่แม่ ได้กระทุ โอ้ยเอาไปไว้ถามลูกครับเด้อแม่เด้อทุกนี้จักหน่อยหนาวมาจังสิไปหัวสุกี้ ที่แม่ เอาเอาน้ำมาให้แม่เฮาเอาเป็นน้ำเอาเป็นน้ำมาให้แม่เฮา บ่เป็นหยังแม่นะครับเด้อของฝากจากทางพระอาจารย์พระพุทธเจ้า มีผ่ายันเด้อแม่เด้อครับผ่ายันติดอยู่ฝั่งหนึ่งเด้อไว้ถาบูชา อ่ะมานี่ลงมือผมแล้วบัดนี้ นั่นก็แล้วโอ้ยได้ฮอดสองงานใช่ไหม หมุนแล้วอยู่ดีมีแห้งมีแม่ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี
เบิ่งมันสิขึ้นได้บ่
นั่นแหละอีแม่นุ่งเข้าไปนี่อีพอแล้วสิบอกมาตาเถ่าเจ้าแปลวมาตาใส่สุดนี่ นั่นที่แม่เห็นบ่นั่นนั่นมันยางนั่น เราจะมักสีใดเอาสีแดงๆได้แม่ ผมก็มักแต่สีแดงเห็นไหม เบิ่งเด้ออีแม่ครับเอาลงมาและกาให้ลูกให้หลานใส่ถุงให้ กับเรียนเชิญนะครับเด้อมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน สอยดาวนะครับ เฮ็ดแล้วได้ได้ทุกเบอร์ มีทุกเบอร์มีทุกรางวัล สีน้อยสีใหญ่ขึ้นอยู่กับดวงภาวนา ของพ่อของแม่ของพี่ของน้องเฮา ถ้าบ่ได้อีหลีก็ถือว่า เลือกได้นะครับจากทางพระอาจารย์ ได้เป็นถุงน้ำหวานๆเย็นๆชื่นใจ กินแล้วอยู่ดีไม่แห้งกินแล้วชุ่มท้องอิ่มท้อง ว่ารางวัลใหญ่หลายเลย แม่เฮากราบเรียนเชิญนะครับเด้อถ้าดวงดี ดวงดีจบได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับวาสนา ขึ้นอยู่กับดวงเฮา ไปออกกำลังกายพอหุ่นสิดี เอาเอาเอาอีแม่เอาเลยครับเลย เด้อลงทานเฮาก็หลายหลายมื้อนี้นะครับเป็นกุศลเด้อลงทานก็ได้ เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันนะครับเพิ่นว่าเฮ็ดบุญร่วมค่าเพื่อชาติหน้า
ห่อสังฆทานสองห่อ
นะครับเฮาก็จะได้พ้อกัน กับวัดว่าอารามของเฮากับจังพ่อจังแม่เฮานี่ล่ะเห็น นะครับ เป็นบ้าน บ่โดนนะครับจากก่อสร้างมาก็ประมาณสี่สิบกว่าปี นะครับเนาะความเจริญก็ยังบ่ทันได้ถึงกับบ้านใหญ่ของพ่อของแม่เฮา มาเฮ็ดบุญนำกัน หมู่บ้านน้อยหนองอ่อนมีความเจริญ คือพออาภาณเป็นให้ร่ำนะครับเนาะ จิตใจจิตใจอยู่ในชุมชน บ่มันบ่แกนคือบ้านใหญ่นะครับไห้หน้าบ่มีเฮ็ด
ถอย
หาแตะป่านะครับอาศัยสู่ป่าธรรมชาติ มาเด้อแม่บุญน้ำกัน
โอ้ขึ้นแล้ว
เป็นบุญทาง
ขึ้นแล้วสำหรับคุณใหญ่
กับทางพระอาจารย์เฮา ผ่าไตหมดแล้วบ่
ไปเนาะค่ะ
ฮะ
ถ้าไปเออ
โอ้ยผ่าไตหมดแล้ว
ก็ขึ้นดีแท้ โอ้ ไปตกใส่เนาะ
โอ้ขึ้นดีเลย
โอ้ยคนใหญ่ไทย
ไปแล้วบาดนี้ โอ้
ไป
ผ่าไตเนาะบาดนี้เนาะ
ตกใส่เนาะ
เด้อแม่มาสอยดาวเด้อบาดนี้มาเสี่ยงโชคเด้อ ถ้าถ้าดวงดี ถ้าวาสนามีก็เชิญพระอาจารย์เฮา เวลาแห่ครับขอคู่
ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มาจากบ้านหอยมะลีเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ ค่ะหาข้าวหาน้ำให้คุณแม่บ้านหอยมะลีเฮาเด้อเพิ่นมาใหม่นะคะ
มาเด้
อยู่ทางไหนเนาะมาทั่วหานำ
อผู้ใดบ่ได้มามาเฮ็ดบุญนำกัน
โอ้
เด้
นะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นดีขึ้นดี
อค่ะเด้อ
สามโมงครึ่ง นะครับสามโมงครึ่งเขาตีตั้งต้นแห่ นะครับทางภาคกลางว่าสามโมงครึ่งเด้อแจ้งอีปออีแม่เฮาพี่น้องเฮา
สำหรับ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาฮอดแล้วเนาะค่ะ
นะครับแห่ผ้าไตรแห่ต้นเงิน
มีพระใหญ่หลวงพ่อทองคำนะคะอยู่ในศาลาใหญ่เฮานะคะ
สามโมงครึ่ง
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้กราบไปไหว้นะคะขอพรนะคะ
เตรียมตัวไว้นะครับสามโมงครึ่ง
ขอสิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้นนะคะ
ผ้าไตรเห็น อีแม่เฮาอุ้ม
เพิ่นมี
นะครับ
องค์เพิ่นมีแก้วแต่ละ
ดีใจหลาย นะครับ